สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ คลิปที่แล้วที่ เราลงไปก็คือรีวิวอาเนียพาไปตะลุยด่านยากเนาะ ก็มีสุดหล่อขอมาว่าให้พารีวิว ID หน่อยได้ไหม ก็บอกได้เลยว่า <laughs> ไปครับมารีวิว ID กัน ก็จากเบื้องต้นจาก collabo นี้เนาะเราก็ มีได้เจ้าหมาปุกปุยเจ้าหมาขาวปุกปุยกับอาเนียแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ที่คิดว่า เพิ่งได้เลยก็คือ ไม่ใช่เพิ่งได้สิหมายถึงเพิ่งปั้นเสร็จก็จะเป็นตัวของนักการทูตยูริ ก็คือเป็น P100 ด้วยเนาะใส่ของตามปกติ ก็คือเอาง่ายๆคือ collabo นี้เราได้มา3ใน5แต่ตัวหนึ่งเป็นตัวแจกฟรีเนาะ โดยคร่าวๆในการรีวิว ID ครั้งนี้ก็ น่าจะ พาไปดูตัวละครสุดเจ๋งใน ID ก่อนละกัน ตัวละครที่คิดว่าเป็นตัวละครแบกของ ID เลยนะ ก็ต้องเป็นนี่เลยฮันมาบากิตัวอวยเลย คือเป็นตัวละครตัวแรกๆเลยอะที่ได้มาแล้วแบบ มัน9ดาวอะช่วงนั้นมัน ที่มันโหดๆก็มีบากิกับโอลิเวอร์เนาะแล้วก็เป็นช่วงแร่พันธุ์ด้วยก็ได้มาพอดีโคตรฟินเลยครับแล้วก็ มันเหมือนมันมี skill อะไรนะ reset ทักษะนี่ไง reset เวลารอทักษะของ ranger ก็เป็นตัวแบกเลยตอนนั้น แล้วก็มีที่อยู่ๆ <laughs> อยู่ๆก็บังเอิญสุ่มได้งงมากก็มีกินโทคิก็แบบว้าวสุดยอดเลย <laughs> แล้วก็ตัวอวยอีกตัวในทีมก็เป็นบาวร็อก <laughs> อันนี้แบบอวยจากใจเลยแบบดูดีของเต็มขนาดแบบ ต่อให้ไม่มีโดนแน่นอนนะแต่โคตรแรงรับประกันความแรงได้เลย นี่ปั้น9ดาว มีได้ร่างโคลนด้วยโชคดีมาก แล้วก็ตัวที่อยากภูมิใจนำเสนออีกตัวก็คือ เป็น collabo ที่ยิงแรงมากในช่วงนั้นอยู่ไหนแล้วนะ เอ๊อยู่ไหนแล้วเอ่ยอยู่ไหนแล้วเอ่ยเอ๊นี่ไงไทกะ คือพูดเลยนะว่าตอนนั้นคือใครมีไทกะนะโหยิงฉีดหายตายจากกันหมดอะโอ้โหโคตรโกงเลยตัวนี้แต่ตอนนี้ก็ด้วยความที่มันตัวเก่าเนาะก็ <laughs> ใช้ไม่ได้แล้วปล่อยไปก็ตายแล้ว ตัวอวยๆใน ID ก็ไม่มีแล้วก็ นี่เดี๋ยวมันมีอีกแป๊บนึงนะครับกบไฟไอ้กบม่วงเยอะมากนี่บาวบาร์บีคิวเมื่อก่อนคือตั้งใจปั้นเลยเพราะว่ามันมีนี่เพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะแล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะคือตอนนั้นรู้สึกว่าโกงมากเพราะว่า เมื่อเราปั้น max เนี่ย เราจะยิ่งได้ระยะเวลา skill นานขึ้นนี่เลเวลคูณ 0.05 วิก็คือตอนนั้นก็คิดว่าโหดมากบวกกับ skill นี้ที่มียกเลิกภาวะอมตะตามเลเวลอีกโคตรโคตรโคตรโกงโคตรโกงตอนนั้นคือรู้สึกโกงมากแต่ตอนนี้มันเก่าเก่าก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ต่อมาที่คิดว่าน่าสนใจในทีมนี้ก็คือ P100 แต่แน่ P100 ก็คือตั้งใจเก็บมากอะคือชอบเก็บไง ชอบเก็บตัวละครสะสมตัวละคร P100 เนี่ย แซลลี่นักรบผู้กล้าหาญเนี่ย ช่วง ที่บาวช้างมันโหดๆ ก็ตัวนี้มา แล้วก็เจสสิก้า ถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ย แนะนำให้ไปตีด่านหลัก stage ปกติเลยนะ แล้วก็สะสมเจสสิก้ามาปั้นเนี่ยเป็นตัวที่คุ้มมาก เพราะว่าเป็นตัวที่มีสร้าง barrier แล้วก็ แร่ถูก แล้วก็เอามาทำ P100 ได้ง่ายมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบมากก็คือ <laughs> กินโทคิ <laughs> ก็คือแบบปกติไม่ค่อยเติมเกม ต้องมาเติมเพราะไอ้ตัวเนี้ยคือมันรู้สึกแบบเท่ว่ะ แล้วมันก็เป็น ตัวเติม P100 ตัวแรกด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็เอามาปั้น9ดาวเลย แล้วก็อันนี้สมัยเอมิเลียเนาะ เป็นตัว P100 สมัยเอมิเลีย จำไม่ได้แล้วว่าเก็บมาได้ยังไง แล้วก็ดาบซามูไรเป็น ช่วงของ เดนจิ กับ Shadow Moon เป็นช่วงของมัดไรเดอร์ ยากมากตัวนี้จำได้เลย ต้องตี stage จุติเพื่อปั้นเนาะ กับนีโทโกดะ โกดะก็น่าจะตี stage จุติ ใช่ใช่ เราดูจากว่าลักษณะการอัปเกรดเนาะ เป็นร่างธรรมดามา hyper ตัวพวกนี้เป็น P100 เก่าๆที่เอาตีได้จาก stage จุติเท่านั้น แล้วก็ซากุระมิกุ คือด้วยความที่เมื่อก่อนมันเคยมีแล้วเนาะ แล้วอยู่มันหายไปเลย แล้วมันกลับมาอีกก็แบบว้าว ลุกลี้ลุกลนมากในการเก็บ ก็จนปั้นเป็น hyper max P100 ไม่ปั้น9ดาวด้วย เพราะว่ารู้สึกไม่คุ้มมาก เอาแค่ไปตีด่านแล้ว skill 9ดาวมันกากกาก ก็เลยโอเค hyper max ก็พอ ด็อกเตอร์เอกแมน ตอนนั้นไม่มีเวลาที่จะเก็บของก็เลย ปั้นได้แค่นี้แหละ <laughs> ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ตัว P100 ก็มีแต่ตัวพื้นฐานก็จะเป็นพวกนี่ ที่เบลล่าเมื่อก่อนปั้นมา2ตัวเลย เพราะว่าไว้2ทีมเนี่ย ตอนนี้ยังอัพไม่เสร็จเลย แล้วก็รอนเหมือนกัน หาได้จาก stage ธรรมดาเนาะ แดน พิโก้ คาร่า โคนี่ แล้วก็บราวน์ ผู้พิทักษ์ ตัวนี้แบบ ต้องมีจริงๆอ่ะ ในการเป็นทีม P100 มันเป็น P100 ง่ายมาก โอเค ด้วยความที่ <laughs> เราก็พามาทัวร์ คลัง ranger พามาทัวร์กิลบ้างดีกว่า <laughs> นี่เลยคิว อะไรนะ กิลเด็กอินเตอร์ มาช่วยกันได้เนาะ เข้ามาได้ มาช่วยกันตี guild raid เนาะ ตอนนี้ไม่ได้เกี่ยงว่าเลเวลมากเลเวลน้อยเนาะ มาตี guild raid กัน เฉยๆ สนุกสนุกครับ แล้วก็ ก็ขอเป็น PVP แล้วกัน พามาตี PVP เนาะ ตอนนี้ก็อยู่ทอง2 ไม่ค่อยได้เล่น ก็เดี๋ยวมาเล่นกันสักตา ไม่เลือกทีม <laughs> แล้วก็ทีมตี PVP ก็จะมี มาซิล โอ้ย กดแล้ว มาซิล บาร็อก บากิ กินโทคิ แล้วก็โยมทูต ทีม2ก็จะเป็น เจมกันบิน อะไรเนี่ย พาวเวอร์ เดนจิ เอมิเลีย เฟรุน ก็จะเน้นแบบ หาตัวยืนเนี่ย ตัวยืน3ตัว ตัวแท้ง3ตัว แล้วก็ damage ล้วนเลย มาเดี๋ยวมาตีกัน ปกติจะไม่ค่อยคัดทีมตีเนาะ กดเจอก็กดไปเลย ไม่ได้สนใจขนาดนั้น กดว้าย แล้วก็ใช้เทคนิคการอัดเนาะ ให้แบบอัดหน้าป้อมมันเลย ถ้าโชคดีบอทก็จะไม่พายุใส่เรา นี่สังเกตว่าทีมนู้นตายหายกันหมดแล้ว แต่บาวช้างนี่มันโกงมากๆเลยนะ อยากเปิดให้ได้มากเลย เสียไปเยอะมากกับการเปิดบาวช้าง แต่ก็ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร โอเค ก็ชนะแบบใสๆไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ คอมเมนต์ที่ ขอให้รีวิว ID หน่อย ก็ได้มีคอนเทนต์มาทำ ขอบคุณครับ ทุกคนคอมเมนต์ได้เยอะๆเลย ชอบอ่านคอมเมนต์มาก <laughs> สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ